รถกระบะตัวยกสูงนะครับได้เป็นแบรนด์หลักด้วยราคาแค่ 299,000 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะครับผมได้เป็นตัว Isuzu D-Max นะครับผมตัว Highlander 2.5 VGS นะครับตัว Z ปี 2014 นะครับผมได้เป็นตัวชุดสีดำแท้เดิมโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟด้านหน้านะครับผมจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้กระจังหน้าโครเมียมครับโลโก้ Isuzu ทรงสวยๆเลยนะครับพี่ล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับผมแล้วก็บันไดด้านข้างที่ติดมาจากศูนย์ก็สภาพใหม่ๆเช่นกันนะครับในส่วนของตัวออปชันภายในนะครับพี่จะเป็นตัวพวงมาลัย power ครับวิทยุแท้เดิมโรงงานเลยได้เป็นแอร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดตัวเบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับแล้วก็ตัวแคปสามารถเปิดได้นะครับพี่ตัวแคปจะเป็นเบาะหนังแท้เลยนะครับสีดำทรงสวยๆพลาสติกไม่ได้แกะออกสภาพใหม่ๆเลยนะครับผมพี่ท่านใดที่หาอยู่นะครับผมรถกระบะตัวยกสูงแบรนด์หลักนะครับราคาไม่แพงนะครับแค่ 299,000 ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทนะครับผมสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0812386699 ครับผม